ไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของเฮนรี่คิสซิงเจอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศผู้มากประสบการณ์ของสหรัฐซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ 99 ปีแล้วนะครับสำหรับเฮนรี่คิสซิงเจอร์นั้นเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแล้วก็ประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดนะครับ ในวัย 99 ปีของเฮนรี่คิสซิงเจอร์นั้นเนี่ยคือเรียกว่าสติยังคงดีนะฮะแล้วยังสามารถที่จะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้เรียกว่าดูแล้วเนี่ยยังทุกอย่างเนี่ยยังปกติอยู่นะ
อืม
แล้วสิ่งที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยก็คือแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยทางด้านเฮนรี่คิสซิงเจอร์นั้นเนี่ยก็แนะนำไปยังยูเครนเนี่ยนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะมีการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซียเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งมันอาจจะเป็นหายนะเนี่ยนะครับทำให้สถานการณ์โลกนั้นมันบานปลายไปมากกว่าที่เป็นอยู่ สำหรับในส่วนของเฮนรี่คิสซิงเจอร์นั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมเขาเคยเสนอข้อตกลงหยุดยิงภายใต้เงื่อนไขที่รัสเซียเนี่ยจะต้องถอนทหารออกจากแนวหน้าไปยังตำแหน่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเคลื่อนทหารเข้ามายังยูเครนนะครับยกเว้นในพื้นที่ไครเมียซึ่ง ให้เป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อเจรจาต่อไป ความขัดแย้งเนี่ยครับในภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อปี 2014 หลังจากที่ประธานาธิบดีฝักใฝ่รัสเซียรายหนึ่งของยูเครนถูกโค่นล้มอำนาจหลังจากนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าก็เกิดความปั่นป่วนในยูเครนกับทางด้านรัสเซียเองนั้นเนี่ยก็ไปผนวกแคว้นไครเมียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแล้วก็กลุ่มกบฏ แบ่งแยกดินแดนบางส่วนของยูเครนนั้นก็พยายามที่จะเข้าร่วมด้วยกับรัสเซียมาโดยตลอดแล้วก็นำมาซึ่งสถานการณ์ที่เป็นความขัดแย้งอยู่ในปัจจุบันนี้เฮนรี่คิสซินเจอร์นั้นเนี่ยก็บอกนะครับว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันจะทำให้สงบลงได้ก็คือหมายความว่าทั้งสองฝ่ายต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาและฝ่ายยูเครนนั้นเนี่ยน่าจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องเริ่มก่อน
อืม
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยครับสร้างความไม่พอใจให้กับฝากฝั่งของยูเครนนะครับโดยเฉพาะทางด้านมิคาโลโพโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาระบุผ่านเทเลแกรมเลย
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
บอกว่าความคิดของอดีต นักการทูตระดับท็อ ปของสหรัฐ รายนี้เนี่ย ก็คือมิสเตอร์ คิสซิงเจอร์เนี่ย
якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава.
ไม่เข้าใจ อะไรเลย ในแง่ลักษณะของ สงครามและผลกระทบ
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
ของมันต่อระเบียบโลก คือมันเป็นเงื่อนไขที่บอ กว่าอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐเรียกร้องหาแต่กลัว
якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава.
ไม่กล้าที่จะพูดดังๆออกมาว่าจง ทำตามความต้องการของ ผู้รุกรานเถิดก็คือหมายความว่าคิสซิง
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
เจอร์นั้นเนี่ย พยายามเนี่ยนะครับบอกให้ ยูเครนเนี่ยทำตามความต้องการของ
якою є Російська Федерація, і
รัสเซีย
ค่ะ
ก็คือเสียดินแดนส่วนหนึ่ง
тим більше не терористична держава.
เนี่ยให้กับรัสเซีย ไปแล้วก็สงบศึก
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
กันไป ทางด้านมิคาโลโพโดยักบอกว่า ยูเครนยอมไม่ได้
якою є
อืม
ยูเครนยอมไม่ได้ในการที่จะเสีย
Російська Федерація, і тим більше не терористична держава.
แผ่นดินนะครับแม้ว่าจะ
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
ต้องทำอย่างไร ก็ตามเนี่ยสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนั้น หมายความว่าสันติภาพที่ต้องแลกกับ
якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава.
ดินแดนของยูเครนนั้น มันจะเป็น ชัยชนะของปูติน และจะเป็นต้น
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава,
ตำรับ สูตรความสำเร็จ ของเผด็จการ ขั้วโลก มิคาโลโพโด ยักบอกว่า
якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава.
ถ้าปูติน ได้พื้นดินพื้นที่ของยูเครน ไปเนี่ยต่อไปเนี่ยรัสเซียก็จะไป
До речі, підкреслю, що Україна, безумовно.
ทำกับประเทศอื่นๆในทวีปยุโรปอีกแบบนี้อีกนะครับดังนั้นบอกว่ายูเครนยอมไม่ได้และจะไม่ยอมเจรจาใดๆกับทางด้านในส่วนของทางด้าน
อืม
ปูตินเป็นเด็ดขาดนะครับ
สถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะอย่างล่าสุดนี้เนี่ยนะคะทางด้านของหน่วยงานทางทหารของยูเครนเนี่ยก็ยังมีการเปิดเผยว่ากองกำลังของรัสเซียได้มีการยิงโดรนนะคะไปโจมตีเมืองหลวงของยูเครนก็คือกรุงเคียฟนะคะแต่ว่าทางฝากฝั่งของยูเครนนั้นสามารถที่จะยิงสกัดโดรนเนี่ยแล้วก็บอกว่าโดรนที่ยิงสกัดไปเนี่ยมันสามารถที่จะล่วงหล่นลงไปทั้งหมด9ลำด้วยกันขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีการร้องขอให้ประชาชนคอยฟังเสียงเตือนภัยทางอากาศเพื่อความปลอดภัยซึ่งจากการยืนยันนะคะทางด้านของวิตาลีคริสโตนายกรัฐมนตรีของกรุงเคียฟนะคะก็ยืนยันว่ามีการระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะในเขตโซโลมินยานสกี้แล้วก็เชฟเชนคิฟสกี้ในกรุงเคียฟขณะที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยกำลังเร่งในการทำงานอยู่ซึ่งในช่วงของเวลาเดียวกันนี้แหละค่ะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้นำของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเดินทางไปที่เบลารุสเป็นการพูดคุยเป็นการเจรจาและเป็นการทำงานร่วมครั้งแรกในรอบ3ปีกับผู้นำของเบลารุสนะคะก็คือประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกซึ่งตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเคลื่อนกำลังพลทางด้านของกองทัพรัสเซียเนี่ยเข้าไปที่เบลารุสมีการซ้อมรบร่วมกันทางยุทธวิธีในเบลารุสแม้ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการก็ตามค่ะ
ครับ ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวนะครับว่ารัสเซียกับจีนนั้นจะมีการจัดการซ้อมรบร่วมทางเรือระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งเป็นการเปิดเผยจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุนะครับว่าการซ้อมรบร่วมทางทะเลครั้งนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2555 โดยจะมีการยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่ในทะเลจีนตะวันออกนะครับจุดประสงค์หลักของการฝึกคือการเสริมสร้างความร่วมมือทางเรือระหว่างรัสเซียและจีนพร้อมทั้งรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางรัสเซียก็พยายามเพิ่มความเชื่อมโยงทางการเมืองความมั่นคงและเศรษฐกิจกับทางการจีนโดยมองว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นเป็นพันธมิตรสำคัญในการต่อต้านตะวันตก ทั้งสองประเทศได้ลงนามในหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบไม่จำกัดไม่กี่วันก่อนที่รัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ใน ยูเครนเนี่ยนะครับแต่หลังจากนั้นทางการจีนก็แสดงความกังวลต่อการกระทำของรัสเซียในยูเครน การซ้อมรบในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมนี้เนี่ยทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุนะครับว่าพวกเขาจะส่งเรือ4ลำเข้ามาร่วมซ้อมรบรวมถึงเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธวายาร์ขณะที่จีนนั้นก็จะส่งเรืออีก6ลำเข้าร่วมการซ้อมรบครั้งนี้โดยทั้งสองประเทศยังส่งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับในการที่จะเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย สำหรับเรือรบของรัสเซียนั้นเนี่ยก็มีกำหนดออกเดินทางมา แต่ในส่วนจากท่าเรือของวลาดิวอสต็อกนะครับคือออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพื่อที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมที่มีกำหนดนาน1สัปดาห์โดยจะเริ่มซ้อมกันตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะทางฝากฝั่งรัสเซียนะคะที่ก่อนหน้านี้ทั้งสหภาพยุโรปกลุ่มผู้นำ G7 นะคะแล้วก็รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาได้มีการหารือกันและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีมตินะคะเรื่องของมาตรการจำกัดเพดานราคาน้ำมันฝากฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็ได้มีการพยายามที่จะหามาตรการในการโต้ตอบนะคะจากการเปิดเผยล่าสุดนี้ของดมิตรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลของรัสเซียบอกว่าตอนนี้รัสเซียเองเนี่ยกำลังดูเรื่องของมาตรการการโต้ตอบของชาติตะวันตกที่มีกำหนดเพดานราคาน้ำมันส่งออกของรัสเซียโดยมีการวางแผนแบบนี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการห้ามขายน้ำมันแก่ประเทศที่มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดที่สหภาพยุโรปกลุ่ม G7 แล้วก็รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาได้มีการกำหนดมาตรการหรือแม้กระทั่งเนี่ยอาจจะมีการประกาศปิดกั้นการส่งออกน้ำมันไปยังประเทศเหล่านั้นณตอนนี้เองเนี่ยเขาพยายามที่จะหามาตรการที่มันเหมาะสมที่สุดและทุกอย่างกำลังดำเนินต่อไปซึ่งจากการเปิดเผยของเดมิเต เปสคอฟบอกว่าตอนนี้มาตรการในการโต้ตอบนั้นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะถ้าไปดูเนี่ยก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปเนี่ยเขามีสัดส่วนในการซื้อน้ำมันดิบแล้วก็น้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของการส่งออกน้ำมันของรัสเซียแล้วหลังจากนั้นมาพอมันมีมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยสหภาพยุโรปก็พยายามที่จะมีการลดการซื้อถึง 90% ด้วยกันแม้ว่ามาตรการเรื่องของจำกัดราคาน้ำมันเนี่ยจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบในการที่จะตอบโต้ไปที่รัสเซียแต่ว่ามันมีการประชุมอีกการประชุมหนึ่งค่ะทางด้านของรัฐมนตรีพลังงานประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะหาข้อตกลงเรื่องของเพดานราคาก๊าซเพราะว่าก่อนหน้านี้พยายามประชุมพยายามพูดคุยหารือมาแล้วถึง2ครั้งแต่ว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ในร่างข้อเสนอเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเปิดใช้เพดานราคาหากราคาในสัญญาเดือนหน้าของฮับก๊าซเกิน180ยูโรต่อเมกะวัตต์เป็นเวลา3วันซึ่งต่ำกว่า275ยูโรต่อเมกะวัตต์นี่คือข้อเสนอที่เคยได้มีการเสนอไปแต่ว่าทางด้านของเบลเยียมโปแลนด์กรีซเนี่ยนะคะแล้วก็อีกประมาณ10ประเทศเนี่ยมีการเรียกร้องว่าให้เพดานเนี่ยมันต่ำกว่า200ยูโรต่อเมกะวัตต์เพื่อจัดการราคาก๊าซที่มันสูงเกินจริงขณะที่เยอรมนีเนเธอร์แลนด์ออสเตรียก็กลัวว่าไอ้เพดานตรงนี้มันอาจจะไปขัดขวางตลาดพลังงานของยุโรปแล้วก็อาจจะหันเหสินค้าก๊าซที่จำเป็นออกจากสหภาพยุโรปจนท้ายที่สุดนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าหารือแล้วก็ได้มติอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องก๊าซแล้วมีความน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่งออกข้าวสาลีนะครับล่าสุดนั้นข้อมูลจากบริษัท Refinitiv นะครับก็ออกมาระบุนะครับว่าข้าวสาลีที่ส่งออกจากท่าเรือเชวาสโทโปในทะเลดำของไครเมียไปยังซีเรียนั้นเพิ่มขึ้นถึง17เท่าในปีนี้ แตะระดับ 500,000 ตันซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ1ใน3ของยอดนำเข้าธัญพืชทั้งหมดของประเทศซีเรียนะครับตามข้อมูลแสดงให้เห็นว่ามาตรการการคว่ำบาตรทำให้เป็นเรื่องยากที่ซีเรียและรัสเซียจะค้าขายโดยการใช้ประกันภัยทางทะเลและขนส่งทางทะเลตามปกติแต่ทั้งสองประเทศก็พึ่งพาเรือของตนเองมากขึ้นในการขนย้ายธัญพืชซึ่งรวมถึงเรือซีเรีย3ลำที่ถูก รัฐบาลของสหรัฐนั้นคว่ำบาตรนะครับตามรายงานระบุนะครับว่ารัสเซียผนวกไครเมียจากยูเครนเมื่อปี 2557 และได้เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอีกครั้งเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม้จะประสบความล้มเหลวทางด้านการทหารเนี่ยครับแต่ก็ยังสามารถควบคุมพื้นที่การเกษตรสำคัญของภูมิภาคเคอร์ซอนและซาปอริเซียของยูเครนเอาไว้ได้แทบจะทั้งหมดนะครับทั้งนี้ยูเครนและหน่วยงานที่ตั้งขึ้นของรัสเซียเห็นพ้องต้องกันว่าจะให้ส่งออกธัญพืชบางส่วนของภูมิภาคซาปอริเซียที่ถูกรัสเซียยึดครองผ่านทางไครเมียแม้ว่ายูเครนจะระบุว่าธัญพืชดังกล่าวนั้นเนี่ยถูกรัสเซียขโมยแต่ว่ารัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับนี่ก็เป็นการค้าขายกันระหว่างทางด้านรัสเซียกับซีเรียนะครับมีการส่งออกเรื่องของข้าวสาลีไปยังซีเรียเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 17 เท่าในปีนี้ครับ
มีการเปิดเผยนะคะแถลงการของบริษัท Amazon ที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมนับตั้งแต่ที่มีปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนใน 24 กุมภาพันธ์ปรากฏว่ามันมีข้อมูลหนึ่งที่ออกมาจากผู้อำนวยการแผนกการเปลี่ยนแปลงภาครัฐของเว็บไซต์ Amazon นะคะก็คือเลียม แม็กซ์เวลล์เนี่ยบอกว่าเขาได้มีการพบปะพูดคุยกับเอกอัครราชทูตยูเครนและตอนนั้นเองเนี่ยมีการพูดคุยกันประเด็นการหารือก็คือว่าทางด้านของ Amazon เนี่ยจะมีการช่วยเหลือยูเครนอย่างไรจนท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่เนี่ยตกลงกันแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะมีการ save ข้อมูลสำคัญของประเทศหลังจากนั้นมาค่ะก็มีการเปิดเผยเป็นแถลงการจาก Amazon นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของ Amazon เองเนี่ยช่วยเหลือยูเครนมาตลอดตั้งแต่การบริจาคยาอาหารของเล่นให้กับเด็กๆยูเครนแล้วก็ลงทุนราวๆ75 ล้านดอลลาร์ในการพัฒนาระบบ backup ระบบ cloud ก็คือ backup ข้อมูลสำคัญของรัฐบาลยูเครนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลทางเศรษฐกิจนะคะทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีการเปลี่ยนแปลงทางข้อมูลของยูเครนบอกว่านี่คือปฏิบัติการสงครามที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดขณะเดียวกันข้อมูลมากกว่า 10 ล้านกิกะไบต์ของรัฐบาลยูเครนและก็เศรษฐกิจซึ่งข้อมูลสำคัญเนี่ยประมาณ 27 กระทรวงของยูเครนมหาวิทยาลัย 18 แห่งแล้วก็รวมไปถึงศูนย์เรียนรู้ทางไกลของยูเครนเนี่ยอยู่ในข้อมูลแล้วก็การ backup ของ Amazon ทั้งหมดแล้วก็ล่าสุดนี้เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เพิ่งจะมีการลงนามขยายต่ออายุเพิ่มเติมไปด้วยจนถึงปีหน้าค่ะ
ครับนี่ก็คือเท่ากับออกมาบอกเนี่ยนะฮะว่า Amazon นั้นก็เป็นผู้สนับสนุนทางด้านยูเครนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่จะจัดเก็บข้อมูลสำคัญให้กับยูเครนอยู่ในเวลานี้นะครับ
ค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าชาวฝรั่งเศสส่วนหนึ่งนั้นได้ออกมาประท้วงรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องเนี่ยนะครับให้รัฐบาลนั้นถอนตัวออกจากการเป็นชาติสมาชิกของนาโต้และสหภาพยุโรปนะครับการประท้วงครั้งนี้นำโดยทางด้านในส่วนของฟลอริยองฟิลิปโปนะครับซึ่งเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรค National Rally นะครับหรือว่าเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคของมารีนเลอแปนนะฮะ ซึ่งก็ได้มีการนำเอาประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นออกมาจัดการชุมนุมประท้วงเรียกร้องไปยังทางด้าน เอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าวันที่พวกเขาออกมาประท้วงนั้นเนี่ยมาครงไม่ได้อยู่ที่ปารีสนะครับมาครงไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศสเพราะว่าเอ็มมานูเอลมาครงนั้นเนี่ยไปเชียร์ฟุตบอลโลกอยู่นู่นนะฮะที่ประเทศกาตาร์เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากมุมสูงนะคือประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับออกมารวมตัวกันบนถนนเพื่อที่จะเรียกร้องไปยังรัฐบาลของฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าให้ถอนตัวออกจากนาโต้แล้วก็ต้องถอดถอนมาครงด้วยนะฮะเพราะว่าขัดขืนนะครับในการที่จะไม่ทำตามมติของประชาชนนั่นก็คือว่าประชาชนต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลฝรั่งเศสนั้นถอนตัวออกมาจากนาโต้และสหภาพยุโรปมองว่าการที่ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยไปร่วมด้วยกับนาโต้แล้วก็สหภาพยุโรปนั้นเนี่ยมันทำให้ประเทศพวกเขาเนี่ยมีแต่ที่จะตกต่ำลงนะครับคือมันไม่มีอะไรดีขึ้นหลังจากที่ไปร่วมกับ2องค์กรนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับผู้ประท้วงยังพูดไปถึงทางด้านในส่วนของเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยครับบอกว่าให้หุบปากซะบ้างนะครับให้หุบปากซะบ้างเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยออกมาพูดแล้วก็ทำให้ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยรังแต่ว่าได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะสมาชิกในฝรั่งเศสเองนั้นเนี่ยเวลานี้เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็ราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น ทางด้านฟิลิปโปนั้นเนี่ยบอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยราคาพลังงานที่มันพุ่งสูงขึ้นบีบให้ธุรกิจขนาดเล็กจำนวนมากในประเทศฝรั่งเศสนั้นต้องปิดตัวลงนะครับคือไม่สามารถที่จะชำระเนี่ยค่าพลังงานหรือว่าชำระเงินเดือนเนี่ยให้กับพนักงานได้อยู่ไม่ได้เนี่ยก็ต้องปิดตัวกันไปนี่ครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับชาวฝรั่งเศสจำนวนมากนั้นก็ไม่พอใจก็เช่นเดียวกับที่เบลเยียมที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ที่เบลเยียมเองก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นก็ออกมาเรียกร้องเนี่ยครับให้รัฐบาลเลิกช่วยเหลือยูเครนแล้วก็เอาเงินที่จะไปช่วยเหลือยูเครนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนในประเทศที่เจอกับภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เจอกับราคาพลังงานที่กำลังพุ่งสูงขึ้นครับ
ส่วนที่สหราชอาณาจักรนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีทางด้านของสายวิชาชีพการพยาบาลเนี่ยออกมาประท้วงออกมาชุมนุมกันเนี่ยนะคะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการพูดคุยการเจรจาการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาเรียกร้องเพราะว่าทางด้านของโอลิเวอร์ดาวเดนรัฐมนตรีระดับอาวุโสเนี่ยออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องมีการตอบสนองเรื่องนี้เพราะว่ามันจะเป็นการไร้ความรับผิดชอบถ้าเกิดว่าไปยอมเพิ่มขึ้นค่าแรงในภาครัฐและจะมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะหลุดจากการควบคุมไป ฉะนั้นทางด้านของโอลิเวอร์ดาวเดนเขาบอกว่าจริงๆแล้วกรอบค่าจ้างของพยาบาลเนี่ยเป็นไปตามคำแนะนำขององค์กรทบทวนค่าแรงอิสระสรุปแล้วว่าพยาบาลเนี่ยควรจะได้มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 1,400 ปอนด์หรือว่าเฉลี่ยแล้วเพียงแค่ 4% เท่านั้น ซึ่งพอมันมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาเนี่ยค่ะทางด้านของพยาบาลราชวิทยาลัยการพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการออกมาชุมนุมออกมาประท้วงอีกและมีการคาดหมายว่าน่าจะมีพยาบาลอย่างน้อย 10,000 คนที่จะออกมาชุมนุมกันหรือว่าออกมาผละงานประท้วงนะคะทั้งที่อังกฤษทั้งที่เวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือแน่นอนว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดคือว่ารายได้จริงๆแล้วเขาบอกว่า ของสมาชิกเนี่ยมันลดลงไปประมาณ 6% จาก 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งข้อเรียกร้องเนี่ยเขาขอขึ้นค่าจ้างเหนืออัตราเงินเฟ้อ หรือขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการพยายามที่จะพูดคุยการเจรจานะคะทางด้านของเลขาธิการใหญ่ของราชวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีโอกาสทุกอย่างที่จะลงมือทำแต่พวกเขาเลือกที่จะหันหลังให้กับเราฉะนั้นเรื่องของการออกมาชุมนุมครั้งนี้ไม่ได้มีแค่พยาบาลอย่างเดียวแต่ว่าใกล้จะคริสต์มาสแล้วยังมีหน่วยงานฉุกเฉินในอังกฤษในเวลส์มีเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่ตรวจสอบพาสปอร์ตต่างๆก็จะออกมาประท้วงในช่วงกับใกล้ๆคริสต์มาสนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะอังกฤษเองเขาก็ไปเตรียมทหารเอาไว้จำนวนหนึ่งในการที่จะขับรถโดยเฉพาะในการส่งคนเจ็บป่วยนะครับในช่วงที่คนขับรถแล้วก็บรรดาพยาบาลต่างๆนั้นเนี่ยหยุดงานประท้วงนะครับ
ค่ะ